โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบห้า วัดโพธิ์ทองบน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนโดย ห้องเรียนครูปวีณา หน่วย บ้านแสนสุข หน่วยการเรียนรู้เรื่อง ความหมายของบ้านและที่อยู่อาศัยของคนและสัตว์
นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตูเข้ามา เจอผู้คนมากมาย เดินเข้าไปข้างใน เห็นคนไต่บันได แง้มประตูเข้าไป เห็นคนสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอครูปวีณาอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆเห็นภาพตรงนี้ไหมคะ นี่ภาพอะไรคะ บ้าน ใช่ค่ะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยบ้านแสนสุข วันนี้คุณครูปวีณามีคำคล้องจองนี่คือบ้าน มาให้เด็กๆท่องพร้อมกัน เด็กๆท่องตามคุณครูปวีณาแล้วทำท่าไปด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตูเข้ามา เจอผู้คนมากมาย เดินเข้าไปข้างใน เห็นคนไต่บันได แง้มประตูเข้าไป เห็นคนสวัสดี ได้ไหมคะเด็กๆ ลองฝึกท่องกันนะคะ แล้วส่งคลิปมาให้คุณครูปวีณาดูบ้างนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูปวีณาจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องความหมายของบ้าน เด็กๆพร้อมที่จะเรียนความหมายของบ้านหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
บ้าน เป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ ให้ความรัก ความอบอุ่น ความปลอดภัย เป็นศูนย์รวมของสมาชิกทุกคนในครอบครัว บ้าน ภาษาอังกฤษอ่านว่า house เด็กๆพูดตามครูนะคะ house house บ้าน ค่ะเด็กๆ ที่พักอาศัยมีความจำเป็นและสำคัญกับคนและสัตว์นะคะ เพื่อป้องกันแดดฝน เป็นที่ที่ปลอดภัย เพื่อพักผ่อนทำกิจกรรมต่างๆ เรามาดูบ้านของคนและสัตว์ต่างๆกันค่ะ ภาพที่หนึ่ง เด็กๆว่าเป็นบ้านของใครคะ ถูกต้องค่ะ บ้านของคน ภาพที่สอง เด็กๆว่าเป็นบ้านของใครคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นบ้านของสุนัขค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปเรามาดูสัตว์เลี้ยงบ้างค่ะ สัตว์เลี้ยงก็จะมีไก่ เป็ด หมาลา แกะ งัว หมู สัตว์เหล่านี้ก็จะมีที่พักอาศัยเหมือนกันค่ะ แต่จะอยู่ในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไว้เป็นอาหารบ้าง เลี้ยงไว้ใช้งานบ้าง สัตว์เหล่านี้ก็จะมีคนดูแลอยู่ แล้วก็จะมีที่พักให้สัตว์ต่างๆได้อยู่ค่ะเด็กๆ ถ้าเป็นสัตว์ป่าก็จะอยู่ในป่า อยู่ในป่าบ้านของสัตว์ป่าก็จะเป็นป่ามีต้นไม้เยอะแยะ ไว้เป็นที่พักอาศัยมีแหล่งน้ำจะอยู่แถวแหล่งน้ำมีต้นไม้ไว้กันแดดกันฝนค่ะเด็กๆ แต่สัตว์บางชนิดจะมีรังของตนเองนะคะเด็กๆ เช่น รังนก รังผึ้ง รังมด สัตว์ทั้งสามชนิดที่อยู่อาศัยก็จะแตกต่างกันนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูปวีณาลาไปก่อนนะคะเด็กๆ พบกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ